เฮ้ทุกคน เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันซ้ำซากจำเจ อยากได้อะไรที่พิเศษเข้ามาเติมเต็ม วันนี้มีนิทานสนุกๆที่จะทำให้คุณคิดถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตแบบพอเพียง นานมาแล้วมีชายชื่อรามู ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่มีเพื่อนบ้านที่ชื่อหาริยา ผู้ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี วันหนึ่งหาริยาแอบย่องเข้าไปในบ้านรามู และขโมยหม้อวิเศษมา คิดว่ารวยล้นฟ้า ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่ทันทีที่หาริยาเอามือล้วงเข้าไปในหม้อ มือเขากลับติดแหงก หม้อเปล่งเสียงดังลั่นว่า ความโลภนำมาซึ่งหายนะ หาริยาตกใจแทบสิ้นสติ วิ่งหนีสุดชีวิต แต่หม้อเจ้ากรรมดันติดมือไปด้วยซะงั้น ชาวบ้านต่างพากันงงเป็นไก่ตาแตก รามูเดินเข้ามา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า หม้อใบนี้จะให้คุณก็ต่อเมื่อคุณมีความซื่อสัตย์ หาริยาสำนึกผิดรีบขอโทษต่อหน้าทุกคน ทันใดนั้นหม้อก็ค่อยๆเปล่งแสงสว่างจ้า แล้วหายวับไปกับตา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะ ใช่แล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากมาย แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอต่างหาก รู้จักพอชีวิตก็เป็นสุข เป็นวลีที่ใช้ได้จริงเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ฉุกคิดถึงเรื่องความโลภบ้างไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย